ทีนี้ถ้าเกิดความดันสูงแล้วทำยังไงเราต้องดูก่อนว่าข้อแรกมันสูงเพราะว่ามันมีสาเหตุอื่นๆหรือเปล่าเช่นเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะในเด็กหรือว่าคนที่อายุน้อยไม่ควรจะมีความดันสูงเนาะถ้าเมื่อไหร่มีความดันสูงให้ไปหาสาเหตุก่อน ถ้าเจอสาเหตุเราจะได้ไปรักษานะคะเช่นมีเนื้องอกบางอย่างเช่นฮอร์โมนบางอย่างผิดปกติอย่างเงี้ยเรารักษาแล้วจะได้หายนะคะหรือว่า2จะมีอีกอันนึงที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือคนอ้วนใช่ไหมคะคนอ้วนไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องมีความดันสูงแต่ถ้าคนอ้วนมีความดันสูงให้ถามต่อเลยนอนกรนหรือเปล่านอนกรนนอนหลับไม่สนิทตอนเช้าตื่นมาไม่สดชื่นบ่ายๆเริ่มง่วงนอนอันนี้ให้ระวังค่ะเขาจะเรียกว่ามีภาวะที่เรียกว่าหยุดหายใจขณะหลับอันนี้ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะไปตรวจเพราะว่าบางรายอาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจรักษาแล้วความดันจะได้ดีขึ้นนะคะถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรเลยอันนี้เราก็จะต้องมาดูละว่าจะรักษาความดันเนี่ยอันแรกจากการใช้ยาอันนี้ตรงไปตรงมาถ้าไม่อยากใช้ยาทำยังไงได้บ้างดูซิว่าอะไรที่ทำให้ความดันสูงแล้วเราไปลดกันพฤติกรรมค่ะการสูบบุหรี่การดื่มเหล้านอนไม่หลับเครียดอันนี้ควรจะต้องไปจัดการ การออกกำลังกายก็จะไปทำให้ความดันหรือว่าเส้นเลือดเราเนี่ยขยายตัวได้ดีขึ้นนะคะยืดหยุ่นดีขึ้นก็จะทำให้ความดันลดลงสุดท้ายเราก็จะมาคุยกันที่เรื่องของอาหารว่าเอ๊ะมันจะมีอาหารอะไรไหมนะที่จะทำให้ความดันลดลงหรืออาหารอะไรที่ทำให้ความดันสูงขึ้นแล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่จะไปอ่านก็จะได้ยินคำว่า DASH Diet นะคะตัว D dog ตัว A แล้วก็ตัว S สิงคโปร์ตัว H ฮ่องกง DASH Diet DASH Diet ย่อมาจากอะไรย่อมาจากคำว่า Diet Approach to Stop Hypertension พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะเป็นกลุ่มของอาหารที่จะไปทำให้ความดันสูงเนี่ยมันลดลงหรือว่าไปยับยั้งการเกิดความดันสูงในแนวทางของ DASH Diet นะคะเราก็รวบรวมมาเป็นประมาณ8ข้อเนาะและเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละข้อเพื่อจะให้เข้าใจว่าคอนเซปต์หรือว่าวิธีการในการที่จะเลือกอาหารที่เป็นลักษณะที่เราเรียกเป็นแนวของ DASH Diet เนี่ยคืออะไรนะคะอันแรกเลยเนี่ยก็จะเน้นพวกของผักแล้วก็ผลไม้โดยทั่วไปอะค่ะเวลาที่เราจัดอาหารเนี่ยเราจะบอกว่าส่วนที่มันเป็นข้าวแป้งจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนหลักและสำคัญแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของ DASH เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นพวกผักแล้วก็ผลไม้มาก่อนในที่นี้ผักต้องมากกว่าผลไม้หน่อยนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีน้ำตาลเยอะไปอีกนะ ในส่วนของผักและผลไม้ความสำคัญก็คือเขาจะมีพวกของแร่ธาตุโดยเฉพาะโพแทสเซียมนะคะแมกนีเซียมแล้วก็พวกวิตามินซึ่งอันนี้จะไปช่วยในเรื่องของการลดความดันถามว่าปริมาณเท่าไหร่โดยทั่วไปประมาณ 4-5 ส่วน 4-5 ส่วนเนี่ยในที่นี้คืออะไรถ้าเป็นผักนะคะก็จะเป็นขนาดเท่ากำปั้นเราจะเอากำปั้นเราเป็นหลักนะคะในกรณีของผักเนี่ยถ้าเป็นผักที่เป็นหัวค่ะก็ประมาณเท่ากำปั้นถ้าเป็นผักสุกก็จะประมาณเท่ากำปั้นแต่ถ้าเป็นผักสดอาจจะต้องใช้2กำปั้น นึกภาพออกคะพอผักสดเนี่ยเวลาที่กว่าจะมันสุกเนี่ยมันก็จะเหี่ยวลงมันก็จะต้องลดลงเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งจะต้องกิน 4-5 ส่วนเนี่ยมันจะต้องใช้ผักค่อนข้างเยอะนะคะในกรณีของ DASH Diet ก็จะเน้นว่าจะต้องมีผักเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็อันที่2ค่ะในส่วนของพวกข้าวแป้งเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าก็จะต้องมีพวกที่มันมีไฟเบอร์หรือว่ามีใยอาหารเยอะนะคะก็จะเปลี่ยนจากกลุ่มของข้าวแป้งที่จะเป็นพวกของข้าวขัดสีให้กลายเป็นพวกธัญพืชหรือว่าข้าวไม่ขัดสีเช่นเป็น whole grain เป็นพวกถั่วเป็นพวกถั่วเมล็ดแห้งอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ก็จะยังมีไฟเบอร์แล้วก็มีพวกของวิตามินบางอย่างปนอยู่นะคะอันที่3ถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าผักต้องการกินเยอะๆอย่างเงี้ยต้องการแล้วกินไม่ไหวเคี้ยวไม่ไหวจะเป็นน้ำผักน้ำผลไม้ได้บ้างไหมอันนี้ก็พอได้นะคะแต่ว่าคำแนะนำคืองี้ค่ะถ้าจะใช้เป็นน้ำผักเนี่ยแนะนำเป็นพวกผักใบ ไม่ใช่ผักหัวแล้วเวลาเราปั่นเนี่ยเราต้องปั่นแบบไม่ได้แยกกากคือเอากากมันปนลงไปด้วยอันนี้ก็จะพอได้นะคะแต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะให้เป็นพวกของผักที่เป็น วัตถุดิบที่เป็นผักจริงๆร่วมด้วยนะคะส่วนที่ถ้าเกิดยังไม่พอแล้วอยากจะเสริมก็อาจจะเป็นกลุ่มของตัวที่มันเป็นน้ำผักพอได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่เติมน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดจะไม่เติมน้ำตาลแล้วจะให้ช่วยทำยังไงเราอาจจะเลือกผักกับผลไม้ที่เอามารวมกันเพื่อจะได้น้ำตาลจากผลไม้เวลาปั่นรสชาติจะได้ดีขึ้นนะคะทีนี้เวลาที่เราจะทำ DASH Diet ถามว่าเราทำไม่ได้ทุกวันเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะต้องเตรียมเองไปซื้อมาจะลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะค่อยๆทำค่ะเราอาจจะเริ่มจากวันนี้แบบอาทิตย์หนึ่งเราจะเริ่มสัก1หรือ2วันที่เราทำได้แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติในส่วนของ DASH Diet ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะเราก็จะเน้นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะเราก็จะเน้นเป็นพวกของสัตว์ปีกหรือว่าพวกของซีฟู้ดอาหารทะเลปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไม่เน้นในพวกของเนื้อแดงหรือว่าอาหารแปรรูปนะคะพวกนี้เนี่ยนอกเหนือจากว่าจะมีพวกของไขมันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีโซเดียมเยอะด้วยนะคะแล้วก็น้ำมันที่จะใช้ก็ให้หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นน้ำมันทรานก็จะเป็นพวกไขมันที่วางเอาไว้เป็นไขเป็นก้อนอันนี้เลี่ยงนะคะเลือกเฉพาะกลุ่มที่มันเป็นน้ำมันที่มันเป็นของเหลวน้ำมันมะกอกเนาะน้ำมันรำข้าวคาโนล่าน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นพวกเบเกอรี่ของทอดครีมพวกที่มีเนยมีวัตถุดิบที่จะเป็นพวกของไขมันทรานส์นอกเหนือจากในส่วนที่จะเป็นน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ยพวกอาหารที่มีของพวกนี้เยอะๆก็ให้เลี่ยงด้วยสุดท้ายค่ะก็คือจะต้องลดปริมาณของโซเดียมนะคะโซเดียมในที่นี้ก็คือถ้าเป็นพวกของเกลือก็คือกินไม่เกินวันละ1ช้อนชาถ้าเป็นพวกซีอิ๊วน้ำปลาไม่เกิน3ช้อนชาแล้วก็ควรจะต้องระวังเรื่องของโซเดียมแฝงในอาหารนะคะหมายถึงอาหารที่อาจจะไม่ได้เค็มแต่มีโซเดียมเช่นเป็นพวกของอาหารหมักดองอาหารแปรรูปนะคะพวกของซีอิ๊วน้ำจิ้มพวกของเครื่องปรุงรสทั้งหลายนะคะแล้วก็พวกของ เครื่องปรุงแต่งนะคะ หรือว่าสารปรุงแต่งที่มันจะทำให้พวกอาหารขึ้นฟู อาหารเก็บอยู่ได้นาน สารกันบูดอะไรพวกนี้ ดังนั้นพวกที่มันเป็นอาหารสำเร็จรูปทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้